ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ ปัทมผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีเขตเจ็ดอำเภอลำลูกกาธัญบุรีและอำเภอหนองเสือนะครับ วันนี้ผมขอมีส่วนร่วมอภิปรายนะครับสนับสนุนญัตติแยกกัญชงออกจากกัญชานะครับทั้งสองชนิดนี้นะครับพืชมีความแตกต่างกันอย่างไร กัญชงและกัญชาเนี่ยเป็นพืชวงเดียวกันนะครับแต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทั้งกายภาพและคุณสมบัติอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับกัญชาเนี่ยง่ายๆเลยนะครับมีสาร ที เอช ซี เป็นหลักนะครับซึ่งสารซึ่งสาร ที เอช ซี เนี่ยถ้าใช้ปริมาณมากจะทำให้เกิดการเสพติดนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้เป็นยารักษาโรคได้นะครับส่วนกัญชงเนี่ยจะมีสาร ซี บี ดี เป็นหลักนะครับสารนี้ไม่ใช่สารเสพติดนะครับแล้วกัญชงก็นำไปใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอกระดาษแล้วก็เมล็ดนำไปทำเครื่องสำอางอุตสาหกรรมอาหารได้นะครับจำแนกกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมทีนะครับคนเข้าใจกันว่ากัญชาและกัญชงเนี่ยเป็นพืชที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนิยามยานิยามยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าของเรานะครับไม่เคยมีคำว่ากัญชงอยู่ในกฎหมายฉบับใดเลยนะครับทำให้กัญชงเนี่ยก็ถูกจัดเป็นยาเสพติดพร้อมกับกัญชาไปโดยปริยาย ไม่แปลกใจนะครับท่านเพราะเมื่อก่อนเนี่ยทั่วโลกเราก็จัดหมู่จัดหมวดหมู่กันแบบนั้นเหมือนกันนะครับจัดกัญชงไปอยู่กับกัญชาแต่เมื่อปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับมีนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันเนี่ยได้มองเห็นว่าเอ้ยกัญชงกับกัญชาเนี่ยแตกต่างกันนะทั้งกายภาพและคุณสมบัติเพราะฉะนั้นแยกหมวดหมู่ย่อยออกมานะครับกัญชงก็กลายเป็น ซาติว่านะครับแล้วกัญชาก็กลายเป็นอินดิก้านะครับเป็นสายพันธุ์ย่อย เมื่อคนไทยได้ทราบตรงนี้แล้วนะครับก็มีเรามีการนำกัญชงมาใช้เป็น สิ่งทออยู่แล้วเราก็เรียกร้องด้วยนะครับเรียกร้องให้ตรงนี้เนี่ยควรจะนำมาผลิตเป็นสินค้าได้นะครับอย่างถูกกฎหมายก็เลยในที่สุดนะครับก็ต้องประกาศเป็นกฎกระทรวงนะครับปีสองห้าห้าเก้าให้มีการอนุญาตให้ผลิตได้นะครับจำหน่ายได้หรือมีไว้ครอบครองได้นะครับ ซึ่ง หมายถึงอะไรนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยหมายถึงว่า ตีความแบบบ้านๆเลยเฮ้ยกัญชาเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ <laughs> กัญชงเนี่ยคุณคือยาเสพติดนะแต่ถ้าเกิดคุณจะผลิตนะครับ คุณก็มาขออนุญาตได้เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ใช่ยาเสพติด มันย้อนแย้งไหมครับท่าน เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธานในอดีตเนี่ยองค์ความรู้เรายังไม่เยอะนะครับเราทำอะไรแบบง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับอย่างสัตว์น้ำในทะเลเนี่ย เราเรียกว่าปลาหมดเลย วาฬนะครับไม่ใช่ปลาเราก็เรียกว่าปลาวาฬนะครับพยูนและโลมาก็เช่นกันนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับไม่ใช่ปลาแต่เราก็เรียกว่าปลา ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะหมึกนะครับ หมึกหน้าตาไม่เหมือนปลาเลยเราก็เรียกว่าปลาหมึกนะครับเราทำอะไรกันง่ายๆแบบนี้เราจัดหมวดหมู่กันง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ ปลาไม่ว่าปลาวาฬหรือปลาหมึกก็ตามนะครับเราจะแยกหรือไม่แยกไม่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเลยนะครับ แต่กัญชงและกัญชานะครับท่าน มันมีผลมหาศาลเลยนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเส้นใยของกัญชงเนี่ยถูกใช้มานานมากนะครับอย่างที่ท่านสสเล่าฟังได้พูดไปนะครับว่าชาวม้งเนี่ยใช้มาแต่ในอดีตเป็นนับร้อยปีแต่สุดท้ายเรามาจับว่าเรามาจัดเขาว่าเป็นยาเสพติดทำให้มีปัญหานะครับแล้วอันนี้คือพืชเศรษฐกิจของชาวม้งตั้งแต่อดีตนะครับเขาปลูกกันมานำมาทำเป็นเส้นใยนะครับเอาไปตากแดดแล้วก็นำมาย้อมสีธรรมชาติการปลูกกัญชงก็ไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมมากๆเมื่อนำมาผลิตเป็นเส้นใยนะครับมาเรียงต่อกันผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านนะครับก็นำมาม้วนเป็นใจนะครับได้ ได้มีอาชีพทำได้เงินใช้ด้วยนะครับนำมาทำเป็นไหมพรมแล้วก็ เป็นกระบวนการผลิตของในหมู่บ้านของคนเฒ่าคนแก่ที่ทำให้สร้างงานสร้างอาชีพกับเขาได้นะครับแล้วเมื่อผลิตเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปส่งให้กับทาง สตรีนะครับในการที่จะถักทอเป็นเสื้อกระโปรงแล้วก็จำหน่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีการพัฒนาสามารถนำเอาใยของกัญชากัญชงเนี่ย ไปผสมกับฝ้ายไปผสมกับไหมได้นะครับแล้วถักทอให้เป็นผ้าที่มีรูปแบบที่นุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ มีเอกลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นส่วนในต่างประเทศนะครับเขาพัฒนากันมากกว่าเรานะครับ ในต่างประเทศเนี่ยสามารถนำใยตรงนี้นะครับเอาตัวลิกนิกลิกนินออกนะครับซึ่งเป็นเส้นใยที่แข็งของของ กัญชงเนี่ยเอาออกทำให้ผ้ายิ่งนุ่มเข้าไปอีกนะครับแล้วก็มีความทนทานเทียบเท่ากับผ้าขนสัตว์เลยนะครับ ด้วยประโยชน์จากเส้นใยเหล่านี้นะครับ ทั้งดูดซับความชื้นได้ดีกว่าแข็งแรงกว่าผ้าฝ้ายมีความอบอุ่นกว่าผ้าลินินมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นที่นิยมมากๆโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นถือว่ากัญชงเนี่ยเป็นพืชมงคลเลยนะครับนำไปตัดกิโมโนตัวหนึ่งหลักแสนเลยนะครับชาวม้งเองก็ถือว่าเป็นพืชมงคลเช่นกันเพราะใช้มานานนับร้อยปีนะครับแบรนด์ดังทั่วโลกก็นำไปใช้นะครับกัญชงอันนี้ไม่ใช่ว่าแต่ประเทศไทยจะใช้นะครับแล้วเมื่อเราผลิตกัญชงเนี่ยเราก็ยังส่งออกด้วยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราส่งออกไปญี่ปุ่นส่งออก ที่เหลือก็ส่งออกไปที่ยุโรปนะครับอย่างเช่นสวีเดนอเมริกานะครับ ในอนาคตนะครับท่านเส้นใยกัญชงเนี่ยก็จะมาทดแทนเส้นใยสารเคมีต่างๆนะครับเพราะเราจะไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะครับ โดย สุดท้ายนะครับท่าน ในเรื่องของเศรษฐกิจ นักเศรษฐนักนักธุรกิจบางคนเนี่ยเขามองตัวกัญชงเป็น New S Curve เลยนะครับ มูลค่าปัจจุบันในตลาดเนี่ยที่ผมหาเจอมาคือหลักพันล้านนะครับเฉพาะกัญชง แล้วก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นหลัก สองหมื่นห้าพัน ล้านในอีกห้าปีข้างหน้านะครับมูลค่าตลาดขนาดนี้นะครับเราไม่ควรจับกัญชงกลับเข้าไปเป็นยาเสพติดอีกนะครับเพราะเขาไม่ใช่ยาเสพติด แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดเส้นใยใช้ประโยชน์ได้ขนาดนี้นะครับแล้วตลาดจะกว้างขนาดนี้ไม่สามารถที่จะเป็นแค่ผ้าอย่างเดียวนะครับ กัญชงเนี่ยยังนำไปผลิตเป็นยารักษาโรคด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีสาร ซี บี ดี เยอะ และสาร ซี บี ดี เนี่ยมีประโยชน์ต่อการนอนหลับนะครับลดอาการเครียดลดความเจ็บปวดแล้วก็ไม่ใช่สารเคมีนะครับเป็น เอ่อเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของเอ่อการแพ้หรือว่าต่อต้านของร่างกายนะครับเมื่อเราได้พัฒนาถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็มีบริษัท บางบริษัทนะครับได้ลงทุนสองร้อยล้านบาทนะครับสร้างโรงงานที่จะผลิตนำกัญชงเนี่ยผลิตเป็นยานะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ผลิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่านำกัญชงเข้าไปบรรจุในกฎหมายยาเสพติดเลยครับท่านยิ่งท่านควบคุมมากเท่าไหร่การพัฒนาทั้งสายพันธุ์ทั้งผลิตภัณฑ์ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้มีอิสระเสรีสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยขอบคุณมากครับ